แมวบอมเบย์เป็นสายพันธุ์แมวที่มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์คล้ายกับเสือดำตัวเล็กๆ โดยมีขนสีดำเป็นเงา ตาสีทองหรือสีเหลือง ทำให้พวกมันมีความโดดเด่น และน่าหลงใหล แมวบอมเบย์ได้รับการพัฒนาขึ้นในสหรัฐอเมริกาโดยนักเพาะพันธุ์ชื่อ นิกกี้ ฮอร์เนอร์ ในช่วงทศวรรษ 1950 โดยมีความตั้งใจที่จะสร้างแมวที่มีลักษณะคล้ายกับเสือดำของอินเดียแต่มีขนาดเล็กและอ่อนโยนกว่า ประวัติความเป็นมาของแมวบอมเบย์ ต้นกำเนิดของแมวบอมเบย์เกิดขึ้นในปี 1950 เมื่อนักเพาะพันธุ์แมวชื่อ นิกกี้ ฮอร์เนอร์ จากเมืองหลุยวิลล์ รัฐเคนทักกี มีความตั้งใจที่จะสร้างแมวที่ดูคล้ายเสือดำของอินเดียเธอจึงทำการผสมแมวพันธุ์เบอร์มีส ซึ่งมีลำตัวแข็งแรง และกล้ามเนื้อแน่น กับแมวอเมริกันขนสั้น สีดำ ที่มีขนเป็นมันเงา และดวงตาสีทอง แม้ว่าการผสมพันธุ์ในช่วงแรกจะประสบปัญหาในการทำให้ได้ลักษณะตรงตามที่ต้องการ แต่ด้วยความพยายามและความมุ่งมั่น แมวที่มีลักษณะใกล้เคียงกับที่เธอตั้งใจไว้ก็เริ่มปรากฏขึ้น ในที่สุด สายพันธุ์บอมเบย์ก็ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการจากสมาคมผู้รักแมว ในปี 1976 และจากนั้นก็ได้รับการยอมรับจากสมาคมแมวต่างๆทั่วโลก ลักษณะทางกายภาพของแมวบอมเบย์ แมวบอมเบย์เป็นแมวขนาดกลางที่มีกล้ามเนื้อแข็งแรง ลำตัวเพรียวแต่มีน้ำหนักตัวที่แน่น มีลักษณะเด่นที่ทำให้พวกมันดูคล้ายกับเสือดำตัวจิ๋ว ขนของบอมเบย์เป็นขนสั้นเนียนนุ่ม และมีความเป็นมันเงามาก โดยขนของพวกมันมีสีดำล้วน ไม่มีลายหรือสีอื่นๆปะปน ตาของพวกมันมีสีทองหรือสีเหลืองอมทอง ซึ่งขับให้พวกมันดูน่าดึงดูดและมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นเมื่อประกอบกับขนสีดำ ลักษณะหัวของบอมเบย์มีความโค้งมน หูตั้งตรง มีขนาดปานกลาง และอยู่ในตำแหน่งที่ดูสมดุลกับลำตัว จมูกสั้นและโค้งเล็กน้อย ซึ่งเป็นลักษณะเด่น ลำตัวของบอมเบย์แข็งแรงและขาที่มีกล้ามเนื้อทำให้มันสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วและสง่างาม ลักษณะนิสัยและพฤติกรรมของแมวบอมเบย์ แมวบอมเบย์เป็นแมวที่มีนิสัยเป็นมิตร ชอบการมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ และสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆ พวกมันมีความชอบที่จะอยู่ใกล้คน และจะตามเจ้าของไปทั่วบ้าน พวกมันมักจะชอบนั่งบนตักหรือข้างๆเจ้าของเพื่อขอความสนใจ นอกจากนี้ พวกมันยังเป็นแมวที่เงียบสงบ ไม่ค่อยมีนิสัยชอบร้องเสียงดัง แต่จะร้องเพื่อสื่อสารในบางครั้งเท่านั้นเมื่อพวกมันต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น อาหารหรือการเล่น บอมเบย์เป็นแมวที่มีความฉลาดสูง พวกมันสามารถเรียนรู้คำสั่ง และทริคต่างๆได้ง่าย และมีความอยากรู้อยากเห็นสูง ชอบสำรวจสิ่งใหม่ๆในบ้าน การดูแลและสุขภาพของแมวบอมเบย์ แมวบอมเบย์เป็นแมวที่ดูแลง่าย เนื่องจากพวกมันมีขนสั้น และไม่พันกันง่าย การแปรงขนสัปดาห์ละครั้งจะช่วยให้ขนของพวกมันเงางาม และขจัดขนที่หลุดร่วงออกไป นอกจากนี้ การอาบน้ำควรทำเป็นครั้งคราว และไม่จำเป็นต้องทำบ่อย เนื่องจากแมวสายพันธุ์นี้เป็นแมวที่รักความสะอาด และมักจะเลียขนของตัวเองเพื่อรักษาความสะอาด ในเรื่องสุขภาพ แมวบอมเบย์ถือเป็นแมวที่มีสุขภาพแข็งแรง อายุเฉลี่ยของพวกมันอยู่ที่ประมาณ 12-16 ปี แต่มีโรคที่อาจพบได้บ้าง เช่น โรคทางเดินหายใจที่เกิดจากรูจมูกที่ค่อนข้างแคบ และโรคเหงือกอักเสบ ซึ่งเป็นปัญหาทางสุขภาพที่พบได้ทั่วไปในแมว จึงควรให้ความสำคัญกับการตรวจสุขภาพช่องปาก และการแปรงฟันของแมวอยู่เสมอ ความนิยมและสถานะในปัจจุบันของแมวบอมเบย์ แมวบอมเบย์เป็นที่นิยมอย่างมากในสหรัฐอเมริกาและทั่วโลก โดยเฉพาะในกลุ่มคนรักแมวที่ชื่นชอบความงดงาม และความสง่างามของพวกมัน การพัฒนาสายพันธุ์ที่ยังคงดำเนินต่อไปในปัจจุบันมีเป้าหมายเพื่อรักษาลักษณะเด่นที่ทำให้บอมเบย์มีเอกลักษณ์ เช่น ขนสีดำสนิทและตาสีทอง รวมถึงลักษณะนิสัยที่เป็นมิตร และเข้ากับคนง่ายทำให้แมวพันธุ์นี้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับครอบครัวที่มองหาแมวที่มีความสง่างามแต่ยังรักใคร่และติดคน แมวบอมเบย์เป็นแมวที่มีลักษณะทางกายภาพที่โดดเด่น คล้ายกับเสือดำตัวจิ๋ว ด้วยขนสีดำเป็นเงา ตาสีทอง และลักษณะนิสัยที่น่ารักและเป็นมิตร ทำให้พวกมันเป็นแมวที่เหมาะสำหรับการเลี้ยงในบ้าน นอกจากนี้ แมวบอมเบย์ยังเป็นแมวที่ฉลาด และรักการเล่นทำให้เจ้าของสามารถสนุกไปกับการฝึกทักษะต่างๆ หรือเล่นกับพวกมันได้เป็นอย่างดี ความน่ารักและความเฉลียวฉลาดของบอมเบย์ทำให้มันเป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมวที่ได้รับความนิยม และรักใคร่จากคนทั่วโลก อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เหมียวอยากเล่ากันด้วยนะ